สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ ตอนนี้นะเรากำลังจะเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาไปยังประเทศไทย ซึ่งการกลับครั้งนี้เราไม่ต้องกักตัวถึง 14 วัน แต่ว่าต้องไปพักที่โรงแรม 1 วันก็คือต้องจองไว้ก่อนนะ จองเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมี Thailand Pass แล้วก็มีผลตรวจ โควิดนะ เป็น RT-PCR แล้วก็ ต้องมีใบ จองโรงแรม นั่นแหละ คือจะยุ่งยากนิดนึง แต่ดีมากที่ไม่ต้องกักตัว 14 วัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง การเดินทางครั้งนี้ไปถึงโรงแรมเจอเขามารับอะไรอย่างนี้ มาเจอกัน นี่อาหารมื้อแรกเป็น สตูเนื้อกับมันบด ก็อะไรก็ไม่รู้ มองไม่ค่อยเห็นเลย ตอนนี้นะเราก็ถึงสนามบินโดฮาแล้ว รู้สึกว่ารอบนี้ไม่คึกคักเลยโล่งมากร้างมาก แปลกมากเลยไม่เหมือนตอนขามานะ นั่นแหละตอนนี้ก็รอเครื่องอีกประมาณ boarding อีกประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็ปัญหาใหญ่ๆที่เราพบเจอกับการมาสนามบินโดฮานะทุกรอบเลยก็คือ flight มันจะไม่ขึ้นบนจออ้าวทีนี้ก็งงสิว่าต้องไป gate ไหนใช่ไหม เราก็ต้องไปหาประชาสัมพันธ์เพื่อถามว่า gate เราอยู่ตรงไหน นั่นเอง ไม่งั้นก็รอไปเถอะ ไม่เห็นจะขึ้น <laughs> โหคนน้อยจริง เจอปลาที่เสียบไปแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว เย้ เสียบได้เลย รอด
ริชมอนด์ชื่อนี้ไหม
เจอแล้ว ใช่ค่ะ
โอเค
ดูดิคือแบบ โรงแรมมาลองนี้เต็มเลย หายากหน่อยอะ ตอนนี้ก็เจอแล้วคือเราไปพักที่ริชมอนด์นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง เหนื่อยมากเลย แล้วก็ไม่เคยโดนตรวจกระเป๋ามาก่อน โดนตรวจใบนี้ ไปแล้วไปขึ้นรถ ตอนนี้อยู่ในรถแล้ว โอ้โห มีพลาสติกกั้นด้วย อยู่ในรถแล้วโดนกั้งเหมือนเป็นคุกเลยจ้า เอาไปแล้ว พิชานันท์ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องที่โรงแรมแล้ว ห้องสวยมากเลยทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าผลตรวจอะถ้าเกิดได้แล้วก็กลับได้เลย คือไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่ต้องนอนก็ได้ กลับเลยดีไหม ห้องน้ำ เปิดไฟสิ นี่ สวยงาม อันนี้คือ โรงแรมริชมอนด์อะ ไหนดูตู้ นี่เป็นอาหารเช้าโรงแรมปกติ กลับมาถึงไทยเนี่ยช้อนส้อมที่คู่ควร เป็นอาหารเช้าแบบ ปกติ นี่กินเสร็จก็เอาออกไปวางหน้าห้อง จ้า เนี่ยหน้ามีโต๊ะหมดเลย ก็คือเมื่อกี้พยาบาลเขาโทรเรียกไปตรวจโควิดมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเดินลงไปตอนแรกคิดว่าเขาจะมาตรวจถึงที่ห้องแต่เปล่า คือเขามีห้องแยกของเขาแล้วพยาบาลเขาก็ใส่ชุดแบบ ชุดป้องกันเต็มที่เลย นั่นแหละตรวจ ถามเขา เขาบอกว่าตอนนี้เที่ยงวันใช่ไหม จะส่งผลตอนบ่ายโมง ก็คือ แล้ว ผลจะออกประมาณเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนเสร็จเขาจะโทรมาแจ้งผล ถ้าเกิดว่านั่นแหละ ผลเป็นลบก็คือกลับบ้านได้เลยนะคะ ไหนมาดูกันมีอะไร ขนมน่ารักจัง นี่อะไรอ่ะ เหมือนต้มยำอะไรสักอย่างเลย ต้มยำไก่เหรอ มีพริกน้ำปลาด้วย เหมือนผัดเผ็ดเลย ใช่ไหมอ่ะ ผัดพริกแกง ไม่ชอบผัดพริกแกงเลยแง่ มา มื้อกลางวันจ้า ความประทับใจ มื้อที่สองจะเป็นเช่นไร อือหือ โอ้ยเผ็ด ทำไมมันเผ็ดมากเลยง่ะ โอ้ ผมค่ะกินผัดผักได้อย่างเดียวมั้งเนี่ยหิวตายหิวโซ คือเมื่อกี้ ได้ยินฝรั่งเขาคุยกัน เขาบอกว่า เขามาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วเขาก็คิดว่าอ๋อจะได้แบบตรวจเมื่อคืนหรือตรวจตอนเช้าไปเลยใช่ป่ะแต่ก็คือเขาเพิ่งได้มาตรวจพร้อมเราเราเพิ่งมาถึงนี่ประมาณ 7 โมงกว่าๆตอนแรกก็คิดว่าแบบเขาจะแบบมาตรวจประมาณเท่าไหร่อะ ประมาณ 10 โมงอะไรอย่างงี้ตรวจเสร็จก็ได้ผลแล้วรีบกลับเลย แต่กว่าเขาจะตรวจก็นั่นแหละ ประมาณเที่ยงนะไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมต้องรอ จะกลับบ้านก็คือเที่ยงคืนเป็นต้นไป ดึกมากแต่ว่า ก็อยากกลับอะ <laughs> จะเล่าขั้นตอนให้ฟังตอนที่ เข้ามาประเทศไทยก็คือไม่มีอะไรเท่าไหร่นะก็คือ เข้ามาปั๊บเดินปุ๊บมีเก้าอี้เต็มเลยปุ๊บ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 ตกใจนึกว่าสอบ <laughs> แต่เขาก็จะมีพนักงานมาตรวจเอกสารของเราว่ามี Thailand Pass ไหม มี ใบตรวจโควิดไหม ประมาณนี้เขาก็เช็คเสร็จปั๊บแล้วก็พอเช็คเรียบร้อยแล้วก็อ่ะเดินผ่านช่องเขาก็จะตรวจเอกสารเราตอนแรกคิดว่าจบแล้วยัง เดินไปอีกปุ๊บ ไปถึง ตม. คราวนี้เขาก็ตรวจพาสปอร์ตเข้าประเทศแล้วเสร็จปั๊บ เขาก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาก็ตรวจ Thailand Pass อีกหนึ่งรอบ ประมาณนั้นหลังจากนั้นก็ไปรับกระเป๋าจ้าสิ่งที่ต้องเตรียมนะจะกลับมาประเทศไทยนะช่วงนี้ก็คือ ต้อง จองโรงแรม สำหรับ ตรวจโควิดกักตัวไว้1 วันนะสำหรับคนที่ fully vaccinate แล้ว แล้วก็ ต้องเตรียม Thailand Pass ไว้ต้องมีนะ ไม่มีน่าจะเข้าบ่ได้ ใช่แล้วก็ใบตรวจโควิด ประมาณนั้นเผ็ดมากเลยไปแล้วก็เดี๋ยวผลออกยังไงก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเวลา 3 ทุ่มก็ ทางโรงแรมโทรมาบอกแล้วผลออกเป็นลบนะตอนนี้ก็ เตรียมตัวกลับบ้านได้พอจะกลับก็คือ ให้โทรลงไปหาที่ล็อบบี้นะเดี๋ยวจะมีพนักงานขึ้นมารับ ได้กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็รอพนักงานมารับนะเช็คเอาท์แล้วกลับบ้าน โหหรูหรามากเลยเมื่อกี้ไม่ได้เดินผ่านทางนี้ รอที่ล็อบบี้นะติดต่อรับเอกสารเตรียมกลับบ้านได้ นี่เรียบร้อยแล้วก็6วันต้องตรวจผลแล้วส่งไปที่หมอชนะแล้วก็ส่งเมลมาที่นี่กลับบ้านได้แล้ว ก็ กลับเข้ามาถึงไทยอย่างปลอดภัยก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆบ๊ายบาย อุ้ยตัวอะไรอะ ใหญ่จุง เขาบอกว่าเป็น World Best Airport โอเค ใหญ่มากสวยมากสูงมาก Duty free.